ลอยเป็นลูกข่างเลย
3 2 1ไป
เฮ้ยไอ้นี่เรียบอีกแล้ว ฟ้านะ
เอ้ย
เอาดิ
อ้าวเอาไปทำอะไร
NPC มันตบใส่อ่ะพี่เมื่อกี้โอ้ย โอ้พี่เคน
ก็สู้ รถผมแข็งพอ
มันสไลด์ลงมา ผิดอะไรอีกเนี่ย
ชนแรงมาก
รถมันสไลด์ลงมากูผิดอะไรวะ
พี่สายชนไม่ชนอย่างนั้น
ทำไมทำอย่างนี้เรา
เฮ้ย
เฮ้ยกลับไปไงก็ชนข้างหน้าให้กลับแล้วไง
จะแซงก็แซงไปดีๆพี่อย่าชนตรง
เอ้ยกูจะเลื่อนเลย
จะแซงไปแล้วเมื่อกี้แล้วใครเกี่ยวตูดพี่
น่าอยู่เลย
อุตส่าห์เจอช่องแล้ว
พี่เคนกูชอบตูด
เฮ้ยเอาว่ะแท็กมาแล้วว่ะ
เฮ้ยกูปิวกูปิวกูปิวเหี้ย
มันจะล้างแค้นคืนในสนามนี้
เหี้ยรถกูลอยเฉยเลย
อะไรอันนี้อะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เกือบหลับเกือบหลับ
ไม่มีรถไม่มีรถเลยเลยนะเมื่อกี้
<laughs>